เชลดอนเราอยู่กันบนยานแม่ของมะนาวต่างดุด
ฮะ ฮะ
เชลดอน ดูมนุษย์ต่างดาวตัวใหญ่ยักษ์นั่นดิฉันกลัวจัง
ไม่ต้องกลัวฉันจะหาทางพานายออกไปเอง
จับได้แค่ปูเสฉวนตัวเดียวเหรอ สงสัยปะการังแถวนี้ไม่มีปลาเหลือให้จับอีกแล้ว
ฮะ
พ่อ พ่อ มีใครเห็นพ่อผมบ้างไหมฮะพ่อผมชื่อโรเจอร์ อ๋อ
ทำไงดีนะ ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว